ดังดัง ดังดัง ลุง ดังดัง ดังดังยาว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 ส่งกำลังใจให้ลุงป้อมครับลุงป้อม ลุงป้อม
ทำหน้าที่พิธีกรเพื่อลำดับแห่งการดำเนินงานในวันนี้
3.7 ล้านไร่ เป็นพื้นที่ปลูกข้าวประมาณ 3 ล้านไร่
พวกท่านทั้งหลายจะต้องผ่านพ้นน้ำแต่ผมขอยืนยันได้ว่า
เป็นลำดับที่ 11 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและลำดับที่ 66 ของประเทศ
ในพื้นที่ตำบลสะอาดสมบูรณ์ ในวันนี้
ครับพี่น้องพ่อยกตัวจากอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์หน้าที่จากกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์มาฮอดนี่ครับ นะครับเดี๋ยวห้องซ้อมอีกสามจะรับเป็นจุดที่สองครับของเฮานี่จุดแรกหลังจากลงห่อแล้วก็มานี่เลย
ย้อนโควิดนี่นะครับ ยามบุญกับบริมวลถ้าเป็นโควิดยังอยู่เป็นบ้านแรกที่ผมได้มาลงพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้น
บ้านหมู่ที่ 5 นายอนุโลมคงทองบ้าน
ตบมือยาวๆ ยาวๆบ้าน มีผู้นำชุมชนในอำเภอเมือง
ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอกราบเรียนเชิญท่านพลเอก ประวิตร วงษ์สุวรรณ
ไม่ต้องเสียใจนะครับ อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างก็ได้ยินเสียงผม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนเราร้อยเอ็ดที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ผมตั้ง
ชุด เครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรอง 8,000 วัตต์จำนวน 6 ชุด 3. ระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์
ที่ดิน รัฐบาลก็ทำไปแล้ว 5.5 ล้านไร่ นะครับปัญหาเรื่อง
ตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดในวันนี้
เกษตรกรแปลงใหญ่ นั้นมีพื้นที่ 500 ไร่ในแห่งนี้นั้น
ขออนุญาตเรียนเชิญคณะ
ที่แบ่งเป็นคนละกลุ่ม คนละ 17 กลุ่มบ้าง 16 กลุ่มบ้างแล้วแต่ ที่ท่านจะมอบหมายให้เราก็ไปดูเพื่อที่จะพัฒนาให้เร่งเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะยิ่งโครงสร้าง การลงพื้นที่4จังหวัดภาคอีสานในวันนี้นั้น ได้กำชับและมอบหมายให้ ชีวิตที่ดีของทุกท่าน นี่เป็นความต้องการของรัฐบาลนะครับ ที่เราต้องท่านห่วงใยให้ประชาชนนั้นต้องอยู่ดีกินดีขึ้น ต้อง ถูกอำเภอถูกอำเภอสองเลน